รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลังจากที่ได้ท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ แถมยังมีผืนป่าที่มากที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วยครับ งั้นไปดูกันเลยครับว่าจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยจะมีสถานที่อะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลยครับ
ถึงแล้วนะครับสถานที่แรกที่ผมจะมาพักในวันนี้นะครับสวนเพชรโฮมสเตย์ที่นี่นะครับเขายังมีกิจกรรมให้เราทำอีกมากมายนะครับนอกจากจะเป็นที่พักเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยผมนัดกับคุณลุงเขาไว้เข้าไปข้างในดีกว่าไปเลยเพื่อนๆลืมครับมาคนเดียว ลุงสวัสดีครับโอ้
อ้าว ครับสวัสดีครับ
ลุงทำอะไรอยู่เนะครับ
ซ่อมรถอยู่รถไม่ติดครับ
โอ้โห รถไม่ติด
ติดยากอะโอ้มาพอดีเลยผมว่ากำลังรออยู่
พอดีแล้วครับผม
คือที่โฮมสเตย์ผมเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่างครับเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยผมจะพาไปดูนั่นก่อน ที่เขาสานใบลาน
ไปเลยครับคุณลุงงั้นเดี๋ยวคุณลุงซ่อมรถก่อนไหม
ไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง
ไว้ที่หลังได้นะครับ
ได้ได้
ไปเลยครับผม
ไป
โอ้ไก่เยอะดีนะคุณลุง
ครับ เมื่อก่อนผมเลี้ยงไก่เยอะๆนะไก่ป่าทั้งนั้นแหละแดง
อ๋อไก่ป่า
มันจะมีมีไก่ป่าลูกหางยาวตุ้มหูขาว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คุณสุจริตครับ
อ๋อ
เป็นหัวหน้าทีมที่จะมาสาธิตการทำลานให้ดูครับ
ครับผม
อืม ผมถามนิดนึงครับคุณพี่ว่าทำไมถึงต้องใช้ใบลานเนี่ยมาสานเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับผม
สาเหตุที่ใช้เนี่ยบริเวณอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยมีต้นลานเยอะเราก็ใช้ใบอ่อนๆมาเนี่ยมาทำเป็นเส้นแล้วก็สานได้หลายรูปแบบ เขาใช้ว่าใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติล้วนๆนะ
อ๋อ
วันนี้จะแนะนำเรื่องการสอนงูกินนิ้วเป็นหลักนะงูกินนิ้วแบบง่ายๆแบบพื้นฐานนะว่าสามารถเอาไปดึงนวดนิ้วมือแบบพื้นฐานแบบสบายๆนวดแล้วก็ดึงให้มันดูดี
อ๋อ
อันนี้ก็จะเริ่มต้นจาก สี่เส้น
นี่นะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับพับไปเป็นแบบนี้ครับ
อันนี้
เราจะเอาสีอะไรก็ได้
สลับสีกันให้มันดูสวยงาม
ผมก็ยังดูไม่ออกนะว่ามันจะเป็นงูออกมาได้ยังไงเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ดูดูดูยากนะครับ
อ๋อถ้าไม่
ตอนนี้ทำปากมันก่อน
ถ้าไม่เคยถ้าไม่เคยทำจะยาก
อ้าวเริ่มเป็นเริ่มเริ่มเป็นหัวแล้ว
อ่าจริงครับผม
อ่าให้ดึงหาง
โอ้งูกัด นี่ครับผมแนะนำเลยครับสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับพิมพ์คอมหนักๆนี่แหละใช้อันเนี้ยไปเลยครับแก้นิ้วล็อกได้แน่นอนก็เดี๋ยวผมจะซื้อกลับไปด้วยนะครับสิบนิ้วเลยแล้วกันเพราะว่านิ้วเนี่ยผมชอบล็อกมากเลย คุณพี่ครับนอกจากสิ่งนี้ครับแล้ว ใบลานอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไรได้อีกครับผม
เราทำเราก็จะมีหมวกกระเป๋ากล่องรูปแบบต่างๆอีกจำนวนมากมายครับไม่ต้อง
อืม งั้นผมลองใส่ดูแล้วกันนะ
อ่าโอเคครับ ผมก็นานๆได้ใส่หมวกที
โอเค
และเสไม่ลองดูหน่อยเลยครับ เปลี่ยนหมวกเลยครับ
นี่นะครับทุกคนโอ้โหดูเป็นวัยรุ่น
อ่า
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เรา ไปไหนกันต่อครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงจะพาไปปั่นจักรยานไปเที่ยวดูธรรมชาติในหมู่บ้านแล้วก็พาออกไปดูอ่างเก็บน้ำทับลาน
โอเคครับผม
ครับผม
งั้นไปกันเลยโอเคครับผม
ไปเชิญครับไป
วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่ตื่นเต้นมากในการที่เราจะออกไปปั่นเทรลชมธรรมชาติแบบ ยามเช้าแบบนี้นะครับผมคุณลุงครับระยะทางเนี่ยกี่กิโลที่เราจะปั่น
อ๋อประมาณสองกิโลครับ
สองกิโลแล้วเราจะปั่นไปตรงไหนบ้างครับวันนี้
ครับ เราก็จะผ่านหมู่บ้านออกไปแล้วไปไปถึงเขื่อนครับ
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีครับ
ห้านาที
ครับผม
มั่นใจว่าที่จะพาผมไปเนี่ยสวยแน่นอน
แน่นอนครับไม่ผิดหวังครับ
แน่นอนงั้น ไปกันเลยครับคุณลุง
ครับ
ต้องบอกกันนะครับว่ากิจกรรมการวิ่งเทรลหรือปั่นเทรลเนี่ยเป็นกิจกรรมที่กำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มนักท่องเที่ยวเลยครับแล้วก็ยังเป็นกิจกรรมที่วัยรุ่นเนี่ยสามารถที่จะมาท่องเที่ยวหรือมาปั่นได้นะครับเพราะว่าวัยรุ่นเราเนี่ยยังมีกำลังที่แข็งแรงนะครับกิจกรรมการปั่นเทรลเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ได้ชมธรรมชาติแล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วยนะครับไปดูว่าวันนี้ผมกับคุณลุงเนี่ยใครจะหมดแรงก่อนกัน รอด้วยครับคุณลุง ถึงแล้วใช่ไหมครับคุณลุง
ครับวันนี้อ่างเก็บน้ำทับลานนะครับ
โอ้
เป็นไงครับ
รู้สึก สนุกมากคุณลุง ไปเลยครับผม
ช่วงนี้ครับอ่ะ อ่ะ อ่ะทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับ
อ้าว ผิดทางนะครับ โอ้คุณลุงก็ไม่บอกเลย โหคุณลุงครับไม่ผิดหวังจริงๆที่คุณลุงพามาที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ทำไมเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าอุทยานแห่งชาติทับลานเพราะอะไรครับ
อ๋อแถวนี้มันมีต้นลานเยอะครับ
ต้นลานหมายถึง
คือ เป็นแหล่งแหล่งที่ต้นลานจะขึ้นอยู่ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยอุทยานทับลานนี่เขาจะ สวยมากครับคือสมบูรณ์ยังยังจะสมบูรณ์
ใช่ครับผม
ธรรมชาติครับ
เนี่ยหมอก
อากาศก็ดีมากครับครับ
ตรงนี้เนี่ยเขาเล่นน้ำได้ไหมครับเนี่ยมันอันตรายไหมครับ
อ๋อ ไม่ไม่อันตรายครับตรงนี้ตอนนี้ฝนตกเยอะน้ำก็จะผ่านสปินเวย์ครับตอนนี้เรามาสายกันหน่อย
สายไปหน่อยนะครับ
ครับจะมีหมอกเห็นไหมหมอกสวยตอนเช้าก็จะอากาศดีมากครับ
ตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายมากคุณลุง
ครับ
มาแล้ว
ที่นี่เป็นโอโซนอันดับเจ็ดของโลกครับ
เป็นอันดับเจ็ดขึ้นชื่อว่าบรรยากาศดีๆเป็นอันดับเจ็ดเลยนะครับ
ครับอากาศดีมากครับครับ ยังบริสุทธิ์อยู่ครับ
ยอดครับคุณลุงงั้นเดี๋ยวเราปั่นไปตรงนู้นกันนะครับ
ครับ ดีครับไปตรงนู้นไปชมใกล้ๆครับครับสวัสดี
โอเคครับผม อุทยานชาติทับลานนะครับก็ เซลฟี่ซะหน่อยแล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็โพสต์ไปที่เพจ Thailand Diary นะครับแล้วก็แฮชแท็กที่ Thailand Diary นะครับแล้วก็ ท้าข้ามภาค Thailand Diary นะครับผม ครับผม
เดี๋ยว เห็นเห็นเห็นต้นลานไหมครับดอกลานขึ้นสวยๆคือที่นี่มัน
อ่าครับผม ครับผม
ไอ้ดอกลานนะโอกาสที่มันจะออกดอกเนี่ยยากมากครับ
อืม
เพราะมันใช้เวลาถึงสามสิบปีถึงจะออกลูกมาละ
ครับผม
ออกดอกพอออกดอกเสร็จแล้วมันก็ตาย อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปที่ผาเก็บตะวัน
ผาเก็บตะวัน
ครับที่นั่นเขาจะมีใช้หนังสติ๊กยิงลูกลานให้มันไปขึ้นตาม เพื่ออนุรักษ์ให้มันขึ้นเยอะๆครับ
อ๋อ เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
โอ้โห โอเคไปครับคุณลุง
ครับ ครับ ถึงผาเก็บตะวันแล้วครับ
อืม
ครับเดี๋ยวเราก็จะต้องไป หาซื้อลูกลานตรงนี้ครับตรงนี้ก็มีที่จำหน่าย
ครับผม อืม
แล้วเขาจะมีหนังกระติกให้ด้วยครับ
แล้วก็จะไปยิงตรงไหนครับ
ตรงผาตรงหน้าผาตรงนั้นนะครับ
โอ้โห ดูแล้วผานี่น่าจะสูงน่าดูเลยครับ
ครับ
ต้องบอกนะคุณผู้ชมว่าใครที่จะมาผาเก็บตะวันเนี่ยครับจะต้องใช้รถส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามาจากบ้านของคุณลุงนะครับ ที่โฮมสเตย์เนี่ยใช้ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโล ก็จะถึงที่นี่ครับผม แป๊บเดียวนิดเดียวก็ถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อของดีกว่าคุณลุง
ครับไปครับใช่
ลูกอะไรนะเขาเรียกว่าลูกอะไรครับ
ลูกลานครับ
ลูกลานโอเค เราได้มาละ ยี่สิบบาท โอเคครับ
เดี๋ยวมาคืนนะครับ
<laughs> นี่ครับคุณลุง ไปยิงกัน ตอนนี้ก็มาถึงที่ยิงแล้วนะครับผมนี่บรรยากาศแล้วก็วิวดีมากๆครับผมคุณลุง
ครับ
เป็นไงครับ
ครับนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะครับตรงนี้
สวยมากครับ
คือคนที่มาเที่ยวทับลานแล้วส่วนใหญ่จะเลยมาเที่ยวตรงนี้ตรงนี้นะครับ
อืมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะยิงแล้วก็หนังกระติกไม่พอเขาก็ยังมีนี่ครับมีมีมีเป็นแง่นให้เรา ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับจริงๆจริงๆลูกลานเนี่ยหมดเราก็เลยได้เป็นลูกมะค่ามายิงแทนนะครับนี่ ลองดูแล้วกัน
ครับ
มาครับคุณลุง
นี่นี่เป็นการปลูกป่าครับ ปลูกป่าโดยใช้หนังสติ๊กยิงอะครับ
ว้าว นี่ครับคุณลุง ผมไกลกว่าแน่
อ้าว
อืมโหยก็สำหรับใครที่มาท่องเที่ยวที่ผาเก็บตะวันนะครับก็อย่าลืมนะครับมายิงลูกลาแล้วก็ยิงลูกมะค่าโมงนะครับได้เลยเนี่ยถือว่าได้ปลูกป่าไปด้วยแล้วก็ได้แข่งกันนะครับว่าใครเนี่ยจะยิงไกลกว่ากันใช่ไหมคุณลุงมาผมก่อนแล้วกัน
มาช่วยปลูก อ้าวลองดูครับ
เอา เอาเลยครับ
นี่แบบปลูกป่าแบบถาวรครับ
ไหนอยู่ไหน <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะใช้แง่นนี้ยิงนะครับที่เขามีไว้อยู่แล้ว โอ้ยไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับอ่ะครับเรามาแข่งกันนะครับว่าใครเนี่ยจะยิงไกลกว่ากันลูกสุดท้ายละคุณลุง
พร้อมกัน
มาหนึ่งสองสาม เอาเป็นว่าเสมอกันแล้วกันนะคุณลุงเสมอกันแล้วกัน
เสมอครับ
เยี่ยมครับอืม เฮ้ย แล้วเสร็จจากนี้เดี๋ยวเรา จะไปไหนกันต่อนี่ครับ
เดี๋ยวเรากลับไปเที่ยวเวโรนาดีไหม
โอ้ได้เลยครับ
ครับไปหาซื้อ พักผ่อนหรือว่าไปดู adventure อะไรเนี่ยครับ
อืมดีเลยครับคุณลุง แต่คุณลุงยังไหวอยู่ใช่ไหมครับยังไหวใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้อยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าคุณลุงเนี่ยผมมาเจอครั้งแรกเนี่ย ผมคิดว่าอายุห้าสิบอะ เกือบเกือบหกสิบแต่ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองแล้วนะครับพาเราปั่นจักรยานโอ้โหสองสามกิโลไปกลับพาเราไปดูวิธีการจักสานนะครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวเนี่ยคุณลุงเขาก็จะพาเราไปทำกิจกรรม adventure อีกนะครับผมงั้นเดี๋ยวไปกันดีกว่าไปครับคุณลุง
ครับไปเชิญครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่สถานที่สุดท้ายของจังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เงียบๆแต่เขายกเมืองเวโรนาของประเทศอิตาลีเนี่ยมาอยู่ที่นี่เลยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมข้างในเนี่ยโอ้โหสนุกน่าดูเพราะว่าเขารวบรวมกิจกรรมของ adventure นะครับมาไว้ที่นี่หมดละเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าไปดูว่าจะสนุกแค่ไหนไปครับ ก็แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรม adventure นะครับเราต้องมาซื้อตั๋วที่นี่ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับผมมีแพ็กเกจหรือมีตั๋วแบบไหนแนะนำบ้างครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นอ่ากิจกรรมแพ็กเกจ adventure ของที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ก็จะอยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะมีกิจกรรมทั้งหมด
อืม
ห้า กิจกรรม top five นะคะ ก็จะมีเอ่อโหนสลิงไปกลับสองรอบแล้วก็ โรยตัวปีนหน้าผาจำลอง แล้วก็ swing rope นะคะ แล้วก็ลูกบอลยักษ์ แล้วก็มีกิจกรรม
อืม
เอ ที วี ด้วยค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวผมขอซื้อแพ็กเกจนี้เลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
โอเคครับผม
<laughs> ค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าหน้าที่กิจกรรมที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับผมเราเริ่มกิจกรรมแรกเลยไหมครับ
สวัสดีค่ะ เราขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ ในการเล่นกิจกรรมวันนี้คุณลูกค้าซื้อคูปองอะไรมาบ้าง
โอเคครับผม ก็ซื้อเป็นเล่นทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ก็ของเรากิจกรรมที่นี่ก็จะมีตัว Top Five ห้าอย่างก็คือโหนสลิง ปีนหน้าผา สลิงแกว่ง แล้วก็ลูกบอลยักษ์ แล้วก็โรยตัวจากหน้าผาจำลอง
อ๋อ
อ่ะแล้วก็จะแล้วก็นอกนั้นก็ยังมีรถ เอ ที วี
นี่นะครับอืม
ใช่จะมีพายเรือ มีขี่ม้า มีนั่งรถม้าที่โครงการของเรา
ครับผม
อ่าก็จะแนะนำลูกค้าก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการเล่นกิจกรรมทุกครั้งก็คือ อันนี้ก็คือชุดอ่า safety
อืม
หรือเรียกว่า harness จ้ะ อันนี้เป็นชุดที่เราสั่งมาจากประเทศนอกนะไทยไม่มี
อ๋อถ้าเกิดว่าคนน้ำหนักเก้าสิบโลร้อยโลเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมครับ
ต้องสั่งมาจากนอก รับได้จ้ะ
โอ้โหงั้น
ร้อยยี่สิบโลก็ได้จ้ะ
โอ้โหงั้นผมก็สบาย
แต่จริงๆถ้าน้ำหนักเยอะๆจริงๆ เราก็จะจำกัดในการเล่นกิจกรรมของเรา เพราะว่าบางครั้งน้ำหนักมันทำให้มีผลต่อการเล่น เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปเลยครับผม
อ่า อีกอย่างหนึ่งมีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีครับ
โรคตา
โรคตาก็ไม่มีครับไม่แน่ใจครับ
โรคปอด โรคหัวใจ
ไม่แน่ใจครับอันนี้ <laughs> ไม่มีครับผมไม่มีโรคชนิดใดน่าดู
กระดูกหักกระดูกแตก ไม่มีนะ แต่ถ้าขึ้นไปแล้วถ้ามีโรคพวกนี้เล่นไม่ได้นะ โรคตาขาวปอดแหกใจเสาะอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้นะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวคุณพี่พี่เริ่มด่าผมวะเนี่ย <laughs> โอเคไปลุยกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
เสร็จจากกิจกรรมนี้เราไปตรงไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวเราจะไปที่หอคอยไปเล่นกิจกรรมตัวต่อไปเลยนะคะ
อันนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่หอคอยเลย
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลย
อันนี้ใส่เพื่ออะไรครับผม
ใส่เวลาเราเมื่อยหรือว่าอะไรเหงื่อออกมือเราให้จกกับแป้งครับ
อืม
กันลื่น
ตอนนี้ได้เลยไหมครับเพราะว่า
ได้ได้เลยครับ
รู้สึกว่า
ก่อนขึ้นได้เลยครับ
นี่นะครับก็จะมีแป้งนะครับ มา อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผมหนักนะครับ เจ็ดเมตรแล้วนะคุณผู้ชม อีกประมาณ กี่เมตรครับ อีกประมาณ
เหลืออีกห้าเมตร
ห้าเมตร
ถึงจะไปชิด หน้าผาเราได้หน้าผาเราสูงสิบสองเมตร
พอเลิกเลิกไม่ต้องถ่ายแล้วพอเลิกเลยเลิกเลิก เลิก
อืมอย่างนี้ค่อยสบายหน่อย หลังจากที่วันนี้นะครับเราไปทำกิจกรรม Adventure มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่เป็นตัวเมนหลักของที่นี่เลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเชฟนะครับสวัสดีครับเชฟครับผม
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แบ็กวูดนะครับ
ช่วย ครับผม
Bar Restaurant ของเรานะครับ
อืมเห็นอาหารแล้วเนี่ยหิวเลยตอนนี้เชฟ
ครับผมนะฮะ
ช่วยแนะนำเมนูหน่อยได้ไหมครับ
อ่าเริ่มตั้งแต่ตัวแรกของคุณหน้าคุณพี่เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้เป็นจะเป็นอ่าแกงเขียวหวานนะครับ อ่าไก่กรอบโรตีกรอบนะครับจะมีสองกรอบในตัวเดียว
อืมอะไรคือสิ่งที่มันทำให้มันเข้ากันสองตัวนี้ครับ
อ่าคือตัวซอสเราจะเป็นตัวซอสที่เข้มข้นนะครับ
อืม
แล้วก็ตัดด้วยตัวอ่าโรตีซึ่งจะมีในนั้นในในในตัวของอ่าแกงเขียวหวานเนี่ยจะมีไก่กรอบอยู่ในนั้นนะฮะซึ่งเป็นซอสนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นปลากระพงสามรสนะครับคือตัวนี้เราใช้ปลากระพงสดนะครับบวกบวกกับตัวซอสซึ่งเราทำเองนะครับด้วยความเข้มข้นของเขา นะครับ
ครับผม
ของเราจะเน้นความกรอบนะครับส่วนในตัวของหน้าผมนะฮะตัวนี้จะเป็นเส้นหมึกดำนะครับเป็นพาสต้าไข่กุ้ง
เส้นหมึกดำ โอ้โห
ครับผม
ตัวนี้น่ากินมากๆครับ
ครับผมแต่ในส่วนของตัวนี้ที่หน้าที่ตัวใหญ่ๆนี่อันนี้ตัวนี้จะเป็น signature ตัวใหม่ของเรานะฮะ
อ๋อนี่คือตัวใหม่เลยผมว่ามันมันดูกินยากนะเนี่ยครับ
ครับผม ตัวนี้เราต้องการให้ความกินยากเข้ามาเพื่อที่จะจำความเป็นเรานะครับ
อ๋อ
จำความเป็นแบ็กวูดนะฮะด้วยความใหญ่ของเขาตัวนี้สามารถจะทานได้ สี่ถึงห้า คนนะครับตัวนี้จะเป็นไก่กอดงเบลือนะครับ เอาเข้ามาทำ
ผมลองชิมเลยดีกว่า
สำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะแวะมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็แวะมากินอาหารที่นี่นะครับเพราะว่ารสชาติแล้วก็ราคาเนี่ยถูกอีกด้วยยังไงแวะมานะครับผมตอนนี้ขอรับประทานอาหารก่อนแล้วกัน และสำหรับทริปปราจีนบุรีวันนี้นะครับผมก็ขอท้านะครับคนภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานภาคใต้นะครับมาท่องเที่ยวในภาคตะวันออกกับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเซลฟี่กับสถานที่ที่ผมมาท่องเที่ยวในวันนี้นะครับผมแล้วก็แฮชแท็กมาตามด้านล่างนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากทริปจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราจะไปกันต่อที่จังหวัดระยองแล้วก็ตราดนะครับผม
ผมว่าจังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเก๋ๆไว้สำหรับถ่ายรูปเซลฟี่ไม่ว่าจะถ่ายรูปกับธรรมชาติ ถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์โอท็อปซึ่งเกิดจากฝีมือชาวบ้านรวมไปถึงกิจกรรม adventure อีกมากมายเลยครับอย่างการปั่น trail ชมธรรมชาติและการที่ได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่น adventure ของเวโรนาผมรับรองเลยครับว่าใครที่มาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน
วันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากครับที่ทำให้ผมได้มีสถานที่เซลฟี่รูปสวยๆอย่างอุทยานแห่งชาติทับลาน